สถานีต่อไปนะครับห้าแยกลาดพร้าวนะฮะผมก็จะลงสถานีหน้าแล้วนะทุกคน แล้วก็จะต่อสายสีน้ำเงินนะ ไปลงลาดพร้าวจากนั้นก็จะต่อสีเหลือง ลงโชคชัยสี่แล้วก็นั่งกระปอเข้าบ้านนะครับ
สถานีต่อไป ห้าแยกลาดพร้าว ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานี ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station ห้าแยกลาดพร้าว Interchange with M R T Blue Line. Doors will open on the right hand side of the train.
ถึงสถานีห้าแยกลาดพร้าวแล้วนะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ
ห้าแยกลาดพร้าว ประตูรถจะเปิดด้านขวา ห้าแยกลาดพร้าว Doors will open on the right hand side of the train.